สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 30 ตุลาคม 2565 นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามพิเศษออกทุกๆวันเวลา 17.00 น.ก็คือ 5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่าน เฮงๆนะครับไม่เจ็บไม่จน มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับประมาณนี้ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและก็เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีเลขอะไรบ้างนะครับสำหรับ ฮานอยพิเศษนะครับชนชอบค่อยจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ การลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับเสี่ยงสูงด้วยก็ให้ระมัดระวังด้วยกอดทุนของเราไว้ให้แน่นๆนะครับอย่าให้ทุนหายไปไหนนะให้ได้กำไรอย่างเดียวประมาณนี้ถ้าเกิดจะลงทุนนะถ้าเกิดไม่ลงทุนก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยนะครับคราวนี้เนาะ ว่ามีเลขอะไรบ้างจดเอาทุกตัวนะครับ capture หน้าจอไปก็ได้ใคร capture หน้าจอไม่เป็นก็ จดเอาทุกตัวไปเทียบดูชนชอบค่อยจัดนะครับ2 3 4นะครับ2 3 4เด่น2กับ3ตัวรองคือ4นะครับ6 3 3 6 7 3 3 7นะครับก็ ขออภัย6 3 3 6 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 6 2 2 6 7 2 2 7 8 2 2 8 9 2 2 9ส่วนตัวรองคือ4นะใครชอบเลข4ก็4 3 4เอ้ย4 6 4 7 4 8 4 9เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะจดเอาทุกตัวนะครับ สายรูดก็ รูด2กับ3นะถ้าชอบนะ บางคนก็ชอบเลข4ก็รูดได้นะครับรูดบนรูดล่างแต่อย่าเอาทั้ง3ตัวไปรูดบนรูดล่างนะครับถึงมาก็ขาดทุนนะบอกไว้ก่อนนะครับมือใหม่ให้ศึกษาดูก่อนนะครับเข้ามานะให้ศึกษาดูนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ